มันไม่มีรีเพย์
ก็ตก
หรือเปล่าเตอ อย่าเล่นโปรเลย ขอร้อง
เราไม่ได้โปร
จริงดิ
จริง
เอ็งมาเล่นโปร
เราแค่จะเล่นโปรไปเพื่ออะไรล่ะ
เพื่อเอาชนะ
โอ้ ขนาดนี้เราก็
เขาบอกว่าเล่นโปรเพื่อชนะ
เราจะแพ้อยู่ละเราเล่น โอ้ถ้าอย่างนี้เราเล่นโปรเรา
เออ ลุ่งมาแล้วใช่ไหม
เราไม่เคยโกง มั้งโอ้ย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 ไม่เคยโกงอย่าตีผมไม่ตาย
จริงดิ น่ะ แคนครับ โปรโมทแคนนะฮะ ใครที่ดูคลิปของคุณตีอยู่ โปรโมทแคนครับเอ็กช็อตครับ
พูดสิ
เซิร์ฟเฟิร์สบัตครับ สนใจติดต่อได้ที่ แคน GMEX ครับ ขอบคุณครับ
ฮะ
เอเตอร์ช่วยกูด้วย
ฮัลโหล
รอ
คุยกับปืมอยู่เนี่ย โอ้ย
เอ้ย
อัดคลิปอยู่ด้วยเลย
อืม เจอแต่โผไม่เคยเบื่อ
เออดีดีดีอัดแฟลแล้วมันก็ตกนี่ดีมาก
ยังคง มีโปโปวิ่งโปวิ่งโปโปวิ่ง
เอ้า ชั
โป
กเริ่มงง
โปโป
ทำไม เลเวลเราอัพ เร็วจัง
ก็เองโปไม่ให้อะ
หมา ไม่ได้โปร
ล่ะ
โอ้ย
เองไม่ได้โปแล้วเองเป็นไรอะ
โอ้ยเพนแล้วเพนแล้วโอ้ย
ไอ้
ตีแล้วโกย
ไอ้โป
ตีแล้วโกยแล้วคือชีวิต
ใช่ไหมโปใช่ไหม
ตีแล้วโกยแล้วคือชีวิตโอ้ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ยรับโปแล้วเตอ
ตาบอด
เดี๋ยวเข้าเว็บโปก่อน
K O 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 นี่เราเล่นตัวอะไร
เราบอกแล้วเราไม่เคยโป
โอ้แชมเปี้ยนยังไม่รู้เลยชื่ออะไร จริง
ถ้าไม่เคยโปบอกให้
ๆล่ะ
บอกแค่นี้บอกแค่นี้ตอนนี้กำลังเล่นโปอยู่
โอ้ย
มาเลยตอนใครวิ่งแข่งเหรอ
กระตุก กระตุกอ่ะ กระตุกกันแล้วอ่ะ เพิ่งชมไปว่า
แล้วเขาร้องให้ฟังหน่อย
เพิ่งชมไปเมื่อกี้ว่าอัดแล้วไม่กระตุกกระตุกอีกแล้วอ่ะ
แล้วเขาร้องเพลงโปให้ฟังเตอ
ร้องแล้วเหรอ
เออใช่เมื่อกี้เอาแบบอันนั้นธรรมดามากเลย ยังไงยังนึกถึงวันเก่าได้ยินปะ
ได้ยิน อะไรวันเก่าอะไร เฮ้ยชนะแล้วชนะแล้ว
จะมีปอ
เห็นไหมข้าไม่โป
ยินดีด้วยยินดีด้วย
ข้าไม่โปเล่นสาย
ยินดีด้วยเพื่อน
AD มันลุ่ง บอกแล้วว่ามันลุ่ง
ตามมาตารางตอนนี้ปอมากมาก
โอ้ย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 
เติมเงินแล้วก็ใช้ได้
โอ้ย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 